ไม่มีลาวาด้วยเหรอ ว้าว ตรงนี้ โอ๊ยว้าไม่นะ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ อุ้ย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 โอ้โอ้ทำไมมันแหลกกันนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมา cast เกมที่มีชื่อว่า Minecraft เป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งเลยนะครับผมที่จะบอกว่าทำไมผมอยู่ในที่ที่มันไม่ไม่มีต้นไม้วะเนี่ย เฮ้ย จริงดิ ชิบหายแล้วต้นไม้ไม่มีอะไรครับเนี่ย แต่โอ้ ตายแล้วครับคุณผู้ชม ทุกคน เอ้ยเหมือนจะผมจะเห็นต้นไม้ว่ะ <laughs> ตายแล้ว เปิดเกมมาก็ไม่มี เปิดเกมมาได้ทำเลที่มันไม่ดีแล้ว อะไรครับเนี่ยใครเห็นตัวปลา ไม่ได้เล่นนาน เราต้องมุ่งหน้าไปที่ต้นไม้ต้นนั้นให้ได้ว่าจะอะไรวะนะ เฮ้ยโอ้ย นายโอ้ยนาย นายจะทักทายอะไรอย่างเงี้ยโลกนี้ช่างโหดร้าย แล้วตูจะข้ามไปต้นไม้ยังไง เอาต้นไม้อยู่ตรงไหนวะนะลืมละ ชิบหายแล้ว แล้วจะไปยังไงวะนะ มันมี ต้นไม้อยู่อะทุกคน นั่นน่ะนั่นน่ะแต่ว่ามันมีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำก็ไม่รู้อะ อ่ะจริงๆนะเนี่ยผมผมโง่เลยนะ อันนี้ผมยอมรับผมโง่เลยนะไม่ได้เล่นนานแล้ว มันคือตัวอะไรอะมือใหม่หัดเล่น Minecraft ว่ะ รอบนี้ผมต้องไปให้ถึงว่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัน เอาปลา เอ้า อ๋อ ขึ้นมาสูดอากาศแน่เลยผมว่าเดี๋ยวปลา ปลาพวกนี้นะฮะ เป็นปลาชั้นเลิศที่จะทำมาเป็นรูหน้าหน้าหน้ามีขึ้นมาทักทายด้วย มันขึ้นทักทายหรือมันขึ้นมาบอกโชควะเนี่ยว่าจะมีตัวอะไรว่ายมา เสียวเสียวหลังจัดไม่รู้สึกจะเป็นน้ำแข็งด้วยนะนะ โอ้โห เสียวตัวเมื่อกี้มากเลยครับ โคตรเสียว โอเคก่อนอื่นเราต้องหาไม้มาสร้างบ้าน เราต้องหาทำเลดีๆ ผมชอบอากาศหนาวผมจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่ามันมีหิมะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำแข็งจะละลายตอนไหนนะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเค ขึ้นได้ไปแล้ว รอดแล้วเว้ย มีต้นไม้แล้ว มีต้นไม้แล้วครับ ไปแล้วครับ ไปไหนผมเสียวมากเลย ผมไม่กล้าลงน้ำเลย มีโลมาด้วย น่ารัก ตกใจ น้องทักทาย น้องทักทาย ตกใจเสียงน้อง ตัดไม้เว้ย เอา เอาอ๋อ ตกใจนึกว่าตัดไม้แล้วมันจะไม่ได้ไม้ อะไรวะเนี่ย โอเค ตัดไม้ ทำกล่องครับ แผนที่เราจะทำวันนี้นะครับ สร้างบ้าน ให้เป็นรูปเป็นร่างนะฮะ หาทำเล หาทำเลแถวนี้แหละ ผมอยากได้ทำเลที่มันเป็น น้ำแข็ง
Okay.
น้ำแข็งใส ก่อนที่จะมืดนะฮะ ผมต้องรีบตัดไม้ทำลายป่า เพื่อที่ แล้วน้องเขาลงไปว่ายน้ำอะไรข้างล่างวะนะ เอาน้องเป็นโลมานี่มาลืมทำโทษ เอ๊ะ ไม่ใบไม้หายอ๋อ ตกใจนะว่าใบไม้หายอะไรครับเนี่ยตัด ต้นไม้ไปแล้วทำไมกูตัดสูงจังวะ นั่นสิบสองแล้วครับ จริงๆผมอยากได้ต้นไม้ที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้มอ่ะเอ้ยสีน้ำตาลอ่อนอ่ะ ผมไม่ชอบสีนี้เลยว่ะ เฮ้ยมีหมาด้วย โอเคเราจะคราฟ เราจะคราฟโต๊ะคราฟกันนะครับ เอ้า กำลืมโทษโทษครับ ขอโทษครับ ก่อนอื่นเราต้อง คราฟอ่า stick ก่อนนะฮะจังหวะนี้ craft stick แล้วก็ craft ขวานนะฮะจังหวะนี้แล้วน้องหมา ใส่น้องหมาอยากเป็นเพื่อนกับผมว่ะใส่น้องหมาอยากเป็นเพื่อนกับผมแน่ๆเลยผมว่าให้ผมเดาให้ผมเดาแน่ๆต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่ไหมล่ะเอ้าอ๋อกำโทษครับโอเคครับต่อไปเราจะคราฟดาบนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยต้องมีดาบอ่ะ ไม่มีดาบเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แถวนี้มันอันตรายแถวนี้มันเถื่อน
Okay.
ถ้าอยู่โดยที่ไม่มีดาบเนี่ยรับรอง สุดบะฮึ่มแน่ๆ ในระหว่างนี้ผมจะตัดต้นไม้แล้วก็สร้างบ้านไปก่อนนะฮะแต่วันนี้ผมต้องหาทำเลดีๆว่ะการที่โอ้ตกไม้เออ ตกน้ำตกไม้เลยวะ น้ำแข็งละลายแน่เลยเนี่ยผมว่าใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆเฮ้ย พื้นหลอกว่ะ ไอ้บ้าพื้นหลอก อะไรวะหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอยากได้กระดูกอะสงสัยน้องเขาอยากอยากอยู่กับผมวะ น้องเขาไม่ไปไหนเลยอะ แต่น้องเขาอยากอยู่กับผมแน่ๆเลยฮะในวันนี้ผมต้องตัดไม้ทำลายป่าเพื่อ ตัดไม่ถึงว่ะ เอาโต๊ะคราฟไปก่อนเอาโต๊ะคราฟแทนนะโต๊ะคราฟแทนก่อนนะครับ ตัวนี้อ้าว เหลือต้นเดียวไอ้บ้าเอ้ย โอเคเราจะรีบตัดต้นไม้นะฮะแล้วก็ไปหาทำเลดีๆอยู่กันผมอยากอยู่ที่สูงๆว่ะผมไม่ชอบอยู่ที่บนพื้นราบอ่ะมันอันตรายเกินไปที่จะมีพวก
Okay.
monster เข้ามาในบ้านผมได้นะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องรีบตัดไม้ทำลายป่ามันไม่ถึงอีกแล้วนะอะไรวะเนี่ยอ่าชุบปั๊บ ถึงไหมวะอีกสักบล็อกหนึ่งแล้วกันนะ นะ อันเดียวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย นอนนอนนอนจมหิมะ นอนจมหิมะอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ช่วยนะเดี๋ยวพี่ช่วยอ้าว อุ้ยลูกหมา ไอ้หมา ไอ้หมา อ๋อแม่อยู่นี่ ผมต้องหาทำเลดีๆว่ะ นี่คืออะไรอะ ทันเจียนเหรอ อุ้ยผมโอ้ยผมชอบเมืองหิมะนี่เลยอะโคตรอยากให้ประเทศไทยมีหิมะตกเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะหาทำเลตั้งแล้วนะฮะ ที่ที่สมควรจะได้อยู่แบบ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่ผมหลอนไปเองเลยนะใช่ไหมเนี่ย นี่ผมเริ่มหลอนไปเองแล้วใช่ไหม มีดันเจียนด้วยอ่ะ มีโอ้ยกระต่ายอุ้ยนอนนอนตาแดงด้วย รักษาโรคนะ มีกระต่ายขาวเยอะมากเลยเฮ้ย กระต่ายตกที่สูงอะไรครับเนี่ย ผมจะหาแถวนี้อยู่แล้วผมจะหาเนื้อแกะ ขนแกะจากที่ไหนครับเนี่ย หนาวขนาดนี้ ผมต้องหาที่อยู่ดีๆซะแล้วสิ การสร้างบ้านใน อี พี นี้ ต้องสำเร็จลุล่วงอย่างราบรื่นแน่นอนครับ เปิดมาก็ตายแล้วอ่ะ แค่เปิดมาก็ตายแล้ว เปิดคลิปมาก็ตายแล้วเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาทำเลดีๆว่ะ ผม ผมไม่ชอบอยู่ใกล้น้ำเลยว่ะ ผมกลัวไอ้ตัวนั้นมันขึ้นบนมาบนน้ำอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ดีวะ ที่สูงๆเลยนะ อุ้ยลืมไปวิ่ง วิ่งมากนานๆเดี๋ยวค่าอาหารหมดนะฮะ ค่าอาหารหมดก็ต้องไปหาใหม่ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจเสียงต้นไม้ ตัดเองหลอนเอง อะไรครับเนี่ย ตัดเองหลอนเองก็ได้เหรอครับ จังหวะนี้ต้องตัดไม้ ทำลายป่า ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะฮะ ถ้าทำในอย่างนี้ในชีวิตจริงมือคุณอาจจะพังได้นะฮะ ถ้าเอามือไปต่อยต้นไม้อย่างนี้ โอเค ทางไหนดีวะ ไปทางนี้แล้วกัน จ้ำจี้มะเขือปอแปะไปแล้ว ผมต้องหาเนื้อว่ะ เพราะถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วโดยไม่มีเนื้อเนี่ยผมตายแน่เลยเดี๋ยวผมว่า ว่าแต่มองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมดเลยเชียว อันนี้เอาผมเอาต้นไม้มาทำไมวะเนี่ย ปลูกต้นไม้ ทำลายแล้วก็ต้องปลูกกลับนะครับ หลอดอาหารเหลือสะหมดไปสามขีดแล้ว ยังไม่เจอทำเลดีๆเลย แล้วก็ไม่เจอเนื้อสัตว์ด้วย อะไรครับเนี่ย อุ้ยกระต่ายนี่ฆ่าได้ อุ้ยสงสารน้องไม่ฆ่าดีกว่า <laughs> อะไรอะ เขินเหรอ น้องก็โดดตรงนี้มานานแล้วหรือยัง ผมว่านะ ผมจะอยู่แถวนี้ว่ะ แล้วก็ทำที่สูงๆไว้ เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ้านวิลเลจ ว้าว ว้าว ผมโชคดีแล้วว่ะ ผม ผมไม่อดตายแล้วว่ะ ผมไปละ ผมจะอยู่แถวนั้น ผมต้องชนะ ผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ผมจะไม่ตายเป็นครั้งที่สอง ผมสาบานเลย ผม I swear ไว้เลย ผม swear ไว้เลย วันนี้ผมต้อง อุ้ย มีหมู่บ้านหิมะด้วย ผมรอดตายแล้วว่ะทุกคน ทุกคนผมรอดตายแล้ว ผมมีทางรอดเป็นของตัวเองแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลองทักทายไป เอา เออ เมินกันเฉยเลย ผมมีเตียงละ ขอเตียงหน่อยนะครับ รอดตายแล้วตู รอดตายแล้วครับ ผมขอประตูเขาด้วยได้ไหมเนี่ย เอาประตูด้วย เขาเรียกว่า เหมือนห่วงที่อ่ะ เหมือนห่วงที่ยังไงไม่รู้เลย มีหายใจแล้วต้นคออุ้ยอุ้ยจะมืดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยจะมืดแล้วว้า ว้ายจะมืดแล้ว ไม่นะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้มีกล่องเอ่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวขอไปหา ทำเลดีๆในการสร้างบ้านแล้วก็เดี๋ยวขอนอนนี่ก่อนดีกว่าวะผมว่าผมต้องนอนนี่วะ ถ้าผมไม่นอนเนี่ยผมตายแน่อุ้ยเหลือสามขีดแล้วหลอดอาหารวิ่งไม่ได้แล้ว เอ้ยมันเก็บกล่องข้าวของขนมไว้ที่ไหนวะอุ้ยตกใจ อันนี้ห้องสมุดเดี๋ยวนะ เออผมจะตายจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยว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  มืดแล้วมืดเร็วจังเลยมืดเร็วจังเลยผมวิ่งไม่ได้ทุกคนทุกคนผมวิ่งไม่ได้ว่ะโอ้ยมีคอเลมด้วย ถูกว่าผมพูดชื่อถูกปะวะเฮ้ยตัวอะไรวะเนาะ อ๋อ โกเลมเออเออมันชื่อโกเลมนี่ว่ะ ว้ายตายแล้วพูดชื่อผิดเฉยว่าแต่ตอนนี้ผมต้องหาที่นอนแล้วว่ะเพราะว่าผมหิวมากผมหิวจัดๆแล้วก็มืดแล้วด้วยอ้าว เดินยังไงให้กลับมาที่เดิมครับเนี่ย เอ้าตรงไหนมีผมกินบ้างครับเนี่ยผมหิวอ่ะ โทษทีครับผมหิวครับ มีของให้ผมกินไม่ได้เอาผมนอนก่อนแล้วกัน ผมนอนก่อนแล้วกัน ถ้าผมไม่นอนเนี่ยผมจะตายได้เลยนะครับเนี่ยฝันหวาน ฝันหวานไม่หวานแล้วผมหิวนะผมหิวจัดเลยเนี่ย เออเอาเตียงไปด้วย เฮ้ยเอาเอาเตียงไว้นี่ก่อนดีกว่า เอาเตียงไว้นี่ก่อนแล้วก็ไปหาของกินนะครับของครับ ต้องเก็บของก่อนวะเพราะว่าไม่งั้นผมตายแน่ๆถ้าผมตายของมันจะตก ถ้าผมตายเนี่ยของจะตกเนี่ยผมเสียดายของนั้นเนี่ยทุกคนเอาเป็นว่าผมจะทุบไม่ทุบดีกว่าเอาเอาเอาตรงนี้ เออ เก็บของก่อนนะครับเสียดายของ ที่สั่งสมมา เก็บด้วยเก็บผมจะไปหาของกินแล้วผมว่าผมตายแน่ๆเลยถ้าผมไม่รีบหาของกินตอนนี้ผมจะต้องตาย ตายแล้วแผนการสร้างบ้านของผม เฮ้ยผมเกือบฆ่าแมวละ นอนนอนเออไม่ใช่ไม่ใช่คุณครับ เฮ้ยผมเจอถ่านว่ะแต่ผมต้องหาของกินก่อนของกินอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมเจอบ้าน บ้านใหญ่หรือเปล่าอันนี้บ้านใหญ่หรือเปล่าเนี่ยใช่ป่าวผมว่าใช่แน่ๆเลยมันต้องมีของกิน มันต้องมีของกินโอ้ยเออเออเออตัวอะไรอ่ะเออเออ นี่ขนมปัง โอ้ตกใจหมดเลย มันยิงอะไรใส่ผมวะเนี่ย มีอานขี่ม้าด้วย กูหลอนเลยเอาไปด้วยเอาไปด้วย โอ้มีเกาะด้วยโอ้ว้าวจินจาโร่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้มี pickaxe pickaxe เหล็กว้าว think about it ขอบคุณครับเดี๋ยว ใส่ก่อนนะ โอ้โห คุ้มว่ะ มันตายยังวะ ไอ้ไอ้แอ้ มันต้องมีอะไรแน่ๆมายืนเฝ้าตรงนี้เอาไม่มีของเฉยแล้วมายืนเฝ้าแต่มะเขืออะไรวะ มีลาวาด้วยครับ ซ่อมแซมเหรอ ผมงงไปหมดแล้วว่ามันอัปเดตใหม่จนผมงงผมเล่นภาคล่าสุดก็ ปี สองพันสิบเจ็ด นะตอนที่ผมเล่นมา คือไม่ค่อยติดตามแล้วบ้านผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคแผนการวันนี้ผมต้องสร้างบ้านให้ได้ว่ะพอสร้างบ้านเสร็จปั๊บผมจะจบคลิปเลย แล้วแต่ <laughs> ผมเอาของไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ย นี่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 ใช่แน่ๆใช่แน่ๆนานเนี่ยถูกต้อง โอเคครับไปกันเถอะไปที่ที่ทำเลดีๆ ติดกับทะเล เอ้ยไม่เอาเลยกลัวตัวนั่นอะเอาจริงๆนะผมกลัวจริงๆได้ตัวตัวตัวอะไรไม่รู้อะตัวที่มันอยู่ใต้น้ำอะโคตรกลัวเลยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกันที่ตีผมอะแม่งหลอนจัดไม่ใช่ skeleton ด้วยนั้นอะใช่ไหมใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงตรงนู้นตรงนู้นพูดผิดขอโทษครับผมจะสร้างบ้านปั๊บแล้วผมก็จะ เขาเรียกว่าจบคลิป ในทันควัน มีหินด้วยผมสามารถอยู่รอดได้แล้วว่ะแล้ว กระต่าย นอน นอนวิ่งติดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่มีลาวาด้วยเหรอว้าวตรงนี้แหละโอ๊ย ไม่นะไม่นะ ไม่นะมันหลอกผม เออเริ่มต้นมาอย่างดีมาจบที่เริ่มใหม่ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ